สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2565 นะครับ ตอนนี้เรามาร่วมงานสลากภัตที่ อาศรมบ้านขุนแม่หยอดนะครับ ที่อาศรมบ้านขุนแม่หยอดนะครับ เขาจัดสลากภัตในวันนี้นะครับ พอดีเรามีโอกาสได้มาร่วมงานครับ เดี๋ยวเรา จะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ แต่ในไงไปมาบูราเลอแม่หยอกคีเนาะ แม่หยอกคีเนาะตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มเวกิแม่เนาะ เดี๋ยวมาบูรสลากพาเนาะสลากกว่าว่าที่จะนี่ไงแฮดบลูซี่เนาะ นี่ไปชมบรรยากาศนะครับ บางส่วน ให้มาชกอีกละ ให้มาชก นี่เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับ ของงาน นี่เป็นบรรยากาศงาน ทำบุญสลากภัต ที่อาศรมขุนแม่หยอดนะครับ พอดีสำนักนี้ ตั้งอยู่ใน บริเวณหมู่บ้านนะครับ นี่คือศาลาของอาสมนะครับ ที่โดดก็ เป็นคณะศรัทธาที่มาร่วมงานนะครับ เฮียเมื่อพัฒน์แฮดบลูซี่ไหน โอลไม่อยากขี่เดินน้องสกีกลาแม่จีคี ว่าเจ้าโขกุยลาจากกับพี่คี ในดอลเลอร์พลับปีนั่นหมดแต่บลูซี่เนาะ แล้วแม่โลคีเอลคี แฮยเนาะ ให้เมื่อมาช่วยอีกละ โน่เปซี่เลยครับเปซี่เลยโอเปซี่เลยแฮเปซี่ละ แฮเปซี่เลยละ อ๋อ เปซี่อ่ะ เรื่อง ที่มาจากบ้าน ขุนแม่ราจีบ้านยอดไข่บ้านปากล้วยบ้าน แม่หยอด บ้านน้ำตก จะไปหรอ ฮะ เริ่มรู้สึกแล้ว อ๋อ แถวดับเบิลสิมาอีก แล้วก็บรรยากาศเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างใน พอดีอาสมจาก ออกจากแคบๆหน่อยนะครับ นี่เป็นบริเวณอาสม นะครับออกจากแคบหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่กลางหมู่บ้าน ก็เลย นี่เป็นภายในอาสมนะครับ ขาเลวิหามุนะวิหามุ เลวิหามุเลไม่หยอกคีนะ เมื่อเลไม่หยอกคีหน่อยวิหา นี่ครับ บรรยากาศที่เราอยู่บนศาลานะครับจะมองลงไปข้างล่าง